สวัสดีครับ BED SONG STORY วันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับน้องมาเบล
สวัสดีค่ะ แต่เป็นคนหลับยากมากค่ะพี่ หนูโดนผีอำค่ะ หนูเป็นคนจินตนาการสูงมากค่ะ เห็นเป็นคน
หืม
มาแบบ
เห็นเป็นคนเลยเหรอ
ใช่ หนูนอนอยู่แล้วเขาก็มาทับร่างหนูแล้วเขาก็แบบเป็นร่างสีดำๆอะไรเงี้ย เหมือนได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวถ้าหาไม่ได้เนี่ยจะออกสองคนแล้วนะ หนูว่ามันไม่ได้อะพอมีอิงโกะเข้ามาแล้วเนี่ยแหละคือชื่อว่าพิกซี่อะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เจเจ
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้อัปเดตชีวิตหน่อย
ค่ะพี่ ช่วงนี้หนูทำงานทุกวันเลยค่ะ ตื่นเช้ามาทำงานตื่นเช้ามาทำงานกลับบ้านนอน
ช่วงนี้งานมันจะเป็นเวไหนครับ แบบหมายถึงว่ามีทั้งโชว์
เออหลาย ใช่มีทั้งโชว์แล้วก็มีถ่ายรายการแล้วก็ถ่ายตาม YouTube แล้วก็ทำเพลงซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะปะปะปนกันไป
ซึ่งเพิ่งเห็นไป song camp กับเพื่อนๆมาด้วย
ใช่กำลังจะทำอัลบั้มค่ะ
วิธีการการไป song camp ของพิกซี่เป็นยังไงบ้าง
เขาจะให้โจทย์มาค่ะแล้วเราจะคุยกันก่อนว่าหนึ่งอัลบั้มเนี่ยเราจะทำเพลงแนวไหนบ้างเพลงเร็วเพลงช้าหรือว่าเพลงเศร้าหรือว่าเพลงให้แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รอติดตามนะครับผม
รอค่ะ
ครับผม พูดถึงเพลงเสียงสองนะครับ เพลงล่าสุดที่ที่ผมเพิ่งได้ featuring กับน้องมาเบลนะครับผมให้พูดถึงบรรยากาศการทำงานแล้วกันว่าตอนที่ถ่าย
<laughs> ครับผม
เอ็ม วี เป็นไงบ้าง
เออจริงๆหนูตื่นเต้นมากวันนั้นหนูจะพูดน้อยมากเพราะว่าหนูบอกพี่เจเจไปแล้วเพราะหนูตื่นเต้นมากที่ได้เจอพี่ที่ได้ร่วมงานกับพี่
พี่ตื่นเต้นเหมือนกันครับ เพราะว่าด้วยด้วยความที่อะอย่างพี่อย่างเงี้ยไม่ค่อยได้ทำงานกับคนที่เป็นรุ่นน้องสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเรายิ่งเป็นผู้หญิงอีกยิ่งไม่ไม่ได้ใกล้เลยอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ คือกองวันนั้นเงียบมากค่ะทั้งหนูแล้วก็พี่เจเจคือเงียบมากวันนี้ก็ยังเงียบอยู่
ใช่แต่ว่ามันก็มันก็ยังมีบางจังหวะหนึ่งที่ที่เราถ่ายซีนที่เรานั่งกินข้าว
ค่ะ
ซึ่งเราก็ได้คุยกันประมาณหนึ่งเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาขยายความตรงนั้นกันต่อ
ใช่ โอเคค่ะ ได้ค่ะ
ครับผมในคอนเซปต์ของรายการเนี้ยมันก็คือจะพูดถึงเรื่องก่อนนอน วันนี้เราก็เลยอยากจะถามน้องมาเบลเลยว่าปกติเป็นคนนอนยากไหมฮะ
นอนยากค่ะหลับยากมากแต่ว่าถ้าวันปกติที่ไม่มีอะไรก็พยายามหาหนังดูหรือว่าฟังเพลงให้มันหลับค่ะแต่เป็นคนหลับยากมากค่ะพี่
ครับ อืม ถ้าเพลงที่ฟังหรือว่าหนังที่ดูช่วงก่อนนอนเนี่ยครับจะชอบดูหรือว่าชอบฟังประมาณแนวไหน
เพลงที่ฟังจะเป็นดนตรีล้วนๆเลยค่ะไม่ค่อยฟังเพลงที่มีคนร้องก่อนนอนค่ะจะเป็นแบบดนตรีคีย์บอร์ดเล่นหรือว่ากีตาร์ intro อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืมอืมอืมของพี่เหมือนกันหลังหลังหลังพี่จะใช้วิธีการแบบมันจะมี
ใช่ไหมคะ
playlist ใน Spotify อ่ะ
ค่ะ
มันชื่อว่าแบบ Jazz Relax เวลาที่แบบเรานั่งรถไปทำงานหรือว่าตอนเช้าอะไรเงี้ยหรือว่าตอนก่อนนอนอาจจะชอบฟังมากเพราะว่ามันก็จะผ่อนคลายมากเลยถ้าพูดถึงเรื่องความฝันเงี้ยเวลาที่น้องมาเบลหลับแล้วฝันอ่ะเคยฝันอะไรแปลกที่สุด
อืม ใช่ใช่ โอ้หนูโดนผีอำค่ะพี่เชื่อไหมคะ
เชื่อครับรู้สึกเหมือนกันแต่ว่าคือไม่แน่ใจอะเพราะว่าเขาบอกว่าการการที่ผีอำมันคือเหมือน
วิทยาศาสตร์ได้อะไรเงี้ยช่วงนั้นน่าจะเหนื่อยค่ะแล้วก็แบบไม่ได้พักผ่อนอะไรเงี้ยหนูเป็นคนจินตนาการสูงมากค่ะเห็นเป็นคน
หืม
มาแบบ
เห็นเป็นคนเลยเหรอ
ใช่หนูนอนอยู่แล้วเขาก็มาทับร่างหนูแล้วเขาก็แบบเป็นร่างสีดำๆอะไรเงี้ยหนูอาจจะฝันหรือละเมอก็ได้ค่ะนั้นไม่รู้แต่ว่าหนูเรียกว่าผีอำแล้วกันเพราะว่าหนูกระดุกกระดิกไม่ได้เลยพี่เคยไหมคะ
ยังไม่เคยเห็นแบบเป็นเป็นร่างอะครับแต่ว่าคือคือพี่ยังไม่เคยเจอเองแต่ว่าอย่างต้าเหนิงเนี่ยก็โดนเหมือนกันเคยโดน
ใช่ไหม
ของแต่ของต้าเหนิงอะโหดมากเหมือนกับว่าแบบ นอนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปลายเตียงอะก็เห็นผู้หญิง
ค่ะ
เสร็จแล้วคนนั้นอะเขาล้มทับเลยแล้วก็ค่อยคลานขึ้นมาอะไรเงี้ยน่ากลัวมาก
ว้าย อ๋ออ๋อ ใช่บางคนมันเห็นแบบน่ากลัวก็คือน่ากลัวเลยหนูเคยแบบหนูไปอ่านในเน็ตมาว่าให้นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่แล้วก็สวดมนต์แล้วเหมือนฝั่งผี <laughs> หนูขอเรียกเป็นฝั่งผีนะเขาบอกว่าก็สวดอีกสิอิติปิโสก็สวดอีกสิอะไรเงี้ยแบบในฝันตอนนั้นอะนะแล้วหนูก็กลัวมากแล้วหนูก็ตื่นมาแล้วหนูก็ร้องไห้แบบเออมันน่ากลัวจริงๆแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะคะมันอาจจะเป็นความฝันหนูก็ได้อะไรเงี้ย
แต่มันน่ากลัวจริงๆเนาะเวลาที่แบบ
มันน่ากลัวตอนที่เราเจอจริงๆกับตัว
แล้วพอแล้วพอเราเจออะไรแบบนี้แล้วพอความรู้สึกนะตอนนั้นมันเหมือนเราหนีไม่ได้อะ <laughs> ใช่ปะ
ใช่เราทำอะไรไม่ได้สวดมนต์ก็ให้สวดต่อแล้วจะสวดยังไงล่ะทีเนี้ย
พูดถึงมาเบลวัยเด็กครับตอนเด็กๆมาเบลมีความฝันอยากจะเป็นอะไรครับ
ความฝันก็อยากเป็นนักร้องเนี่ยแหละค่ะชอบร้องเพลงชอบแอบแม่ร้องเพลง ในห้องน้ำเพราะแม่ชอบด่าเวลาร้องในห้องนอนเพราะว่ามันเสียงดังแม่บอกเงียบๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยไปร้องในห้องน้ำซะเลย
เรามารู้ตัวตอนประมาณอายุเท่าไหร่ครับว่าเราชอบร้องเพลง
ป ปสามปสี่ค่ะ
โหยังก็รู้เร็วมากนะครับ
ใช่ก็เหมือนโรงเรียนเขาให้ส่งตัวแทนห้องไปประกวดร้องเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยงั้นหนูขอร้องได้ไหมอยากลองอะไรเงี้ยก็พอลองแล้วเฮ้ยเราก็ร้องเพลงได้นี่นาอะไรเงี้ยก็เลยชอบมาตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยค่ะ
อืม มันมาเริ่มจริงจัง ตั้งแต่ตอนไหนครับตั้งแต่ตอนเข้ากรุงเทพไหมครับหรือว่า
ไม่ไม่ค่ะน่าจะตอนมปลายค่ะตอนมสี่อะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มอยากร้องเพลงกับเพื่อนอยากตั้งวงดนตรีอะค่ะใช่
ทำวงอืม
ก็ทำมาตั้งแต่มสี่มห้ามหกแล้วก็ขึ้นปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะขึ้นปีหนึ่งก็คือได้เข้าเป็น To be number one นะคะพี่
อ่า
ที่ไปประกวดเป็นแบบไอดอลอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเราคุกคีกับสิ่งนั้นมาเรื่อยๆจนแบบพี่มุกทักมาเจ้าของค่ายอะค่ะก็เลยได้มาเป็นพิกซี่ในวันนี้ค่ะ
ครับ ดีมากเขาก็ตาถึงนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
มีคนบอกว่าน้องมาเบลอะเมื่อก่อนเป็นสายแบบร็อกป่ะ
ใช่ หนูร้องเพลงร็อกมาก่อน ท่าทงท่าทางคือปรับเยอะค่ะ เมื่อก่อนคือร้องเพลงแล้วออกแนวผู้ชาย
เป็นเป็นแนวไหนอะครับ
คาราบาว คือหนูอะส่ง
คาราบาวเลยเหรอ
ใช่ มันล็อกเพราะว่าเวทีที่ส่งประกวดอะมันจะมีแต่แบบแนวเพลงที่ล็อกล็อกอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อช่วงมันก็เป็นเทรนด์ช่วงนั้นด้วยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ แบบตอนที่หนูประกวดประกวดคาราบาวประกวดฮอตเวฟอะไรเงี้ยค่ะก็จะล็อกนิดนึง
อืม คือหลายๆคนอาจจะได้เห็นน้องมาเบลหรือว่าพิกซี่ช่วงนี้บ่อยๆกว่าที่จะมาเป็นแบบพิกซี่ทุกวันเนี่ยณจุดตั้งต้นที่แบบเราได้ทำงานกับทั้งน้องอิงโกะแล้วก็น้องพิมมาณตอนนั้นมันมันเป็นยังไงครับ
คือตอนแรกต้องบอกก่อนว่าอิงโกะเนี่ยเข้าน้องเข้ามาที่หลังค่ะหนูกับพิมมาจะอยู่ด้วยกันก่อน
ครับ
ตอนแรกก็หาคนที่สามไม่ได้สักที ก็ train กันมาเรื่อยๆจนเหมือนได้ข่าวมาว่าเดี๋ยวถ้าหาไม่ได้เนี่ยจะออกสองคนแล้วนะ
อืม
หนูก็มองหน้ากับพิมมา หนูว่ามันไม่ได้อะแบบตอนที่โชว์อะคือหนูเคยที่เคยบอกว่าเอาเพลงดีๆพี่ๆไปร้องอะค่ะ showcase คือเละมากค่ะพี่แบบเหมือนสองคน
ครับ
character มันโดดกันเกินไปค่ะ แบบพิมมาเขาก็จะมีแนวทางของเขาหนูก็จะมีแนวทางของหนูแล้วมันไม่มีตัวกลางที่จะมา
อ๋อ
blend ด้วยกันให้มันเป็นแบบวงเดียวกันได้แล้วพออิงโกะเข้ามาก็คือเติมเต็มส่วนที่หายไปของหนูทั้งสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีอิงโกะเข้ามาแล้วเนี่ยแหละคือชื่อว่าพิกซี่อะไรเงี้ยค่ะแบบมันเห็นภาพแต่ตอนหนูกับพิมมาก็คือไม่เห็นภาพเลยค่ะ
อืม ถ้าถ้าทุกคนที่ดูหรือฟังอยู่มันการที่มันไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบ
ไม่ใช่เออไม่ได้ทะเลาะกันหรือว่าอะไรแต่ว่า
มันไม่ไม่ใช่เออแต่ว่าคือคือบางทีอะพอมันเป็นทำเป็นวงปุ๊บอะเรื่องของ position มันก็สำคัญมันก็จะส่งผลต่อแบบอืม
ใช่ เคมีด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันก็จะส่งผลต่อแบบ character ของวงด้วยแล้วก็แนวเพลงที่จะออกมาด้วย
อืม ใช่ใช่ค่ะ
พอมาเป็นวันนี้แล้วอะรู้สึกว่าแบบเป็นไงบ้าง
อืม
Pixxie ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ถือว่าเป็นแถวหน้าแล้วนะที่เป็น
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
girl group แบบในวง T-pop อะไรเงี้ยครับ
พวกหนูคุยกันตลอดว่าดีใจแล้วแบบเฮ้ยเราเก่งนะตอนนี้เรามีคนรู้จักเรามากขึ้นแล้วนะแล้วมันก็คุ้มกับที่เราเหนื่อยกันจริงๆอะไรเงี้ยตอนที่ยังไม่มีใครรู้จักเท่าตอนนี้มาก่อนเราเหนื่อยกันมากค่ะเราหาวิธีทางหาหนทางทุกช่องทางว่าเฮ้ยถ้าช่องนี้จะมีคนเห็นเราไหมถ้าถ้าเป็นแนวนี้จะมีคนฟังเราไหมแล้วก็เราเราไม่ได้หยุดเหมือนหาสิ่งที่คนจะชอบมาแล้วเราก็ลองทำแล้วก็เฮ้ยมันได้ว่ะนั้นเราลองอีกไหมอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าพิกซี่จากสองปีที่แล้วก็รู้สึกเก่งขึ้นมาค่ะทั้งตัวหนูแล้วก็พิกซี่ทั้งสองคนรู้สึกว่าพัฒนาขึ้นเยอะค่ะ
อืม เก่งนะ อืม จากพัฒนาการของ Pixxie ไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ perform หรือว่าเรื่องของสไตล์เพลงหรือว่าเพลงแต่ละเพลงที่ปล่อยมาเรารู้สึกว่าเราเห็นพัฒนาการมากเลยซึ่งเอาเอาจริงแล้วว่าถ้าเป็นพี่ๆที่ค่ายหรือว่าพี่โดมดันอย่างเดียวอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ถ้าน้องๆไม่ได้แบบเหมือนช่วยกันสู้ด้วยอะไรเงี้ยก็ภูมิใจแทนพี่โดมแล้วก็น้องๆมากนะครับ
ค่ะ อืม จริงๆทั้งค่ายอะค่ะแบบเหมือนต่างคนต่างช่วยกันเพราะว่าก่อนอันนี้ค่ายลิทคนน้อยมากที่หนูถามพี่ว่าพนักงานที่นี่มีกี่คนเหรอคะสิบสี่อะไรอย่างเงี้ยตอนเริ่มแรกพวกหนูมีประมาณห้าถึงหกคนเองค่ะแบบทีมงานอะไรเงี้ยก็ช่วยช่วยกันมาตั้งแต่แบบแรกๆเลยแล้วก็รู้สึกว่าเออพอมาถึงตอนปัจจุบันเราแบบเออเราไปได้ไกลมากๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ยังแบบตั้งใจที่จะสู้ตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้มันรู้สึกว่าก็ประสบความสำเร็จในในระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืมก็ขอให้แฟนๆช่วยกันติดตามช่วยกัน support น้องๆ Pixxie นะครับ
ค่ะ
ตอนที่เราย้ายเข้ามากรุงเทพอะครับจากจันทบุรีใช่ไหมครับตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างเล่าของพี่ให้ฟังก่อนคือตอนที่พี่เข้ามากรุงเทพแรกๆอะครับน่าจะประมาณช่วงประมาณสิบแปด สิบเก้าที่แบบย้ายเข้ามาแล้วอยู่คอนโดคนเดียวแล้วเรียนมหาลัยที่นี่อะไรเงี้ยช่วงนั้นร้องไห้ทุกวันเลยแล้วแบบเหมือน
อืม
เอ็ม วี อ่ะที่แบบเหมือนเราก็เปิด
ประตูเข้ามา
เราเปิดประตูเข้ามาแล้วมันก็เหงาเหงาแล้วเราก็
อืม
ชอบลากเก้าอี้ออกไปนั่งตรงระเบียงแล้วก็ดูอะไรเงี้ยแล้วร้องไห้
ใช่
โทรหาเพื่อนตอนนั้นเป็นไงครับ
โอ้เศร้ามากค่ะเพราะว่าหนูไม่เคยห่างแม่เลยค่ะแบบอยู่บ้านเดียวกับแม่อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนติดแม่มากเคว้งมากค่ะพี่เหมือนเหมือนกลายเป็นอีกคนไปเลยค่ะตอนที่มาจากจันทร์หนูเด็กมากค่ะแบบจะมีความสดใสมีความร่าเริงแล้วก็ยิ้มง่ายตลกมากคือคนละ character กับตอนนี้มากๆค่ะเหมือน
ตอนนี้ก็ตลก
อ้าวจริงเหรอพี่ <laughs> ใช่แล้วเหมือนพอพอเราเหนื่อยอะไรเงี้ยเราไป train มาด้วยเหมือนเราโดนความกดดันพอกลับมาอยู่ห้องสี่เหลี่ยมที่ไม่ไม่มีใครอะแล้วมันยิ่งเคว้งกว่าเดิมมันยิ่งแบบเฮ้ยเราเราอยู่ตัวคนเดียวเลยอะมันโดดเดี่ยวมากเลยอะไรเงี้ยพอจะโทรหาแม่ดันร้องไห้อีกเหมือนแค่ได้ยินเสียงเขาอะเราก็คิดถึงเขาแล้วอะเราอยากเจอเขาแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยถ้าเราร้องไห้ให้เขาฟังเขาก็จะเป็นห่วงอีกหนูก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยกับเขาช่วงแรกๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ผ่านมาได้ค่อนข้างดีค่ะหนูรู้สึกว่ามันเป็นโหความรู้สึกใหม่ในชีวิตเลยค่ะช่วงนั้นแบบรู้สึกว่าเศร้ามาก
อืม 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 ก็เป็นห่วงอืม ช่วงนั้นก็คือตอนที่ย้ายเข้ามาก็ประมาณครับ
ๆสิบแปดค่ะสิบแปด
ก็คือเข้ามาเรียนที่นี่เลย
หนู drop เลยค่ะหมายถึงว่าหนูตอนแรกหนูเรียนปีหนึ่งที่จันทร์ค่ะ
ใช่ปะ
drop แล้วก็มา train หนึ่งปีเลยโดยที่ไม่เรียนค่ะแล้ว train อย่างเดียว
process แรกๆมันเป็นยังไงครับ
ก็มีเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียน acting ค่ะ
อ๋อมีเรียน acting ด้วยเหรอครับ
ค่ะแล้วก็ตลอดหนึ่งอาทิตย์อะค่ะจะต้องส่งโจทย์เพลง showcase สองเพลงก็คือเพลงเดี่ยวหนึ่งเพลงรวมหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ภาษาไทยด้วยค่ะพี่
ทุกอาทิตย์เลยเหรอครับ
ทุกอาทิตย์ค่ะแต่ละ showcase เราต้องคิดท่าเต้นหรือว่า perform อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนื้อเพลงก็ต้องจำเรียนก็ต้องเรียนอะไรเงี้ยก็
อืม
ค่อนข้างหนักค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งมากๆค่ะคือก่อนหน้านี้หนูก็เป็นนักร้องตามแบบโรงเรียนอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็คงร้องได้นะแต่พอมาอยู่ในค่ายที่เขาหาทุกคนที่ร้องเพลงเก่งแล้วมารวมคือหนูด้อยสุดเลยค่ะตอนนั้นรู้สึกว่าต้องรีบแล้วอะค่ะแบบเหมือนต้องรีบพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยก็กดดันมากๆช่วงที่ไม่ไหวแบบโทรหาร้องไห้หาแม่แม่ก็บอกว่างั้นกลับบ้านไหมลูกยิ่งทำให้ไม่อยากกลับใหญ่เลยค่ะเพราะรู้สึกว่าเออเขาให้โอกาสเรามาแล้วแล้วเราจะมายอมแพ้แบบง่ายๆก็ทำให้หนูฮึดสู้ขึ้นมาได้จนถึงตอนนี้ค่ะ
อืม โหดมากเลยนะ test week ละสอง
week ละสองเพลงก็คือเป็นเพลงเดี่ยวแล้วก็เพลงรวมค่ะ
โหดมากเลยอะ
ช่วงนั้นไม่มีเงินด้วยค่ะพี่ <laughs> ช่วงนั้น หนูต้องแบ่งข้าวหนึ่งกล่องคือทั้งวันค่ะแบบหนูตื่นเที่ยงใช่ไหมคะซื้อข้าวเที่ยงมาแล้วก็ต้องแบ่งครึ่งหนึ่งเพื่อไว้กินตอนเย็นเพราะว่าค่าห้องมันแพงค่ะพี่แล้วก็ค่าไปกลับจากหอหนูไป ไปสยามแล้วก็กลับมาห้องก็คือสองร้อยแล้วอะพี่แบบวันหนึ่งมันใช้เงินเยอะมากแล้วก็ค่าห้องก็เลยต้องประหยัดค่ากิน <laughs> แต่ว่าผ่านมาได้เก่งมากค่ะ
กลับมาเรื่องของ part การเป็นศิลปิน นอกจากเรื่อง skill การเต้นหรือว่า skill การร้องที่ทุกคนเห็นอยู่แล้วอะเวลาที่เรา perform อะมันจะมี inner อะไรบางอย่างของมาเบลที่ผมว่ามันมันเป็นมันเป็น character มันเป็นเสน่ห์ของน้องมาเบลมากนะเลยอยากรู้ว่าอะไรที่ทำให้เราส่ง inner ได้มากขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ทำไมถึงเป็นทำไมถึงเอาดึงมันออกมาได้ใช่ไหมคะเพราะว่าหนูอะชอบดูศิลปินที่หนูชื่นชอบค่ะแล้วก็รู้สึกว่า character เขาอะมันเจ๋งมากๆเลยแล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงดึง character นั้นออกมาได้ตอนโชว์อะไรเงี้ยค่ะก็มองเขาไปเรื่อยชอบเลื่อนดูอะไรเงี้ยแล้วก็มามาลองทำหน้ากระจกช่วงแรกๆนะคะแบบลองทำหน้ากระจกเฮ้ยหน้านี้ดีไหมหน้านี้ดีไหมหน้านี้ดุไปไหมหรือว่าอะไรเงี้ยก็ลองมาเรื่อยจนมันติดตอนโชว์แล้วอะค่ะแบบขึ้นไปโชว์ปุ๊บหนูไม่รู้ว่าหนูเป็นใครละหนูเป็นอีกคนไปแล้วแบบกลับมาอีกเวทีคือ
อืม
character จะต่างจากบนเวทีมากๆค่ะมันน่าจะพอรู้สึกไปกับเพลงมั้งคะแล้วก็หนูชอบตั้งสีค่ะสีของเพลงว่าเพลงนี้สีอะไร เกินต้านสีชมพูชอบไปหมดสีเหลืองหรือว่าเดจายูสีแดงมูเตลูสีม่วงม่วงเข้มอะไรเงี้ย
อันนี้มันก็เป็นเทคนิค acting เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็เวลหนูจะเรียกว่าไงดีอะเวลความสดใสเท่าไหร่เพลงนี้เกินต้านอ่ะเจ็ดสิบละกันเดจายูเซ็กซี่สักห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะตั้งไว้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูตั้งไว้ทำไมแต่ก็มันก็น่าจะได้ผลสำหรับตัวหนูนะคะ
ก็น่าจะทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นด้วยจากที่ปกติมันจะเป็นแค่ feeling อะ
ใช่ใช่ค่ะ
เก่งนะแต่ผมว่าผมอาจจะต้องลองบ้างละเราไม่เคยแบบ อยู่หน้ากระจกแล้วซ้อมเลยอะเพราะฉะนั้นแล้วตอนที่แบบเวลาเราไป perform อะ แต่ละรูปที่ออกมาหน้ามันจะแบบ
เอ้ยแต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะคะทุกคน คือถ้าเราเราใช้ inner เป็นหลักเนี่ยภาพนิ่งเราจะไม่สวยเลย เราจะสวยแค่ภาพวิดีโอ คือภาพนิ่งคือหน้ายู่ ภาพนิ่งหนูหน้ายู่มากค่ะพี่แบบเวลา perform อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาเป็นว่าเสียงสองเพลงเป็นสีอะไร
สีเหลือง เพราะว่ามันก็ดูไม่หวานมากเท่าสีชมพู แล้วก็ดูไม่ทุ้มมากเท่าสีฟ้า
อืม
หนูว่าเป็นสีเหลืองกำลังพอดี พี่เจว่าสีอะไรคะ
สีเหลืองก็ได้อยู่
เอ้ยแต่แต่ว่าแต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกันนะคะพี่
แต่ว่า อืมแต่พี่ว่าน่าจะเป็นแบบเหลืองแบบเหลือง
พาสเทลเหรอคะใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นค่ะ
พาสเทล ตอนที่ perform เนี่ยเคยเกิดอะไรที่มันไม่คาดฝันขึ้นไหมครับ
โอ้เยอะเลยค่ะทั้งเอียเสียงไม่ออกไมค์ดับหรือว่าเพลงดับอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องแก้สถานการณ์ไป
อืม ทำยังไงอะครับ
ใช่ สมมุติว่าเพลงดับเราร้องสดอยู่แล้วก็ร้องไปเลยอะค่ะแบบไม่มีดนตรีก็ร้องให้คนรู้อะไรเงี้ยพยายามแก้สถานการณ์ให้มันไม่
อืม
blank มากที่สุดอะค่ะพี่ไม่ให้มันเงียบที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันยากมากนะครับทุกคนเวลาสมมติว่าพอสมมติว่าเวลาที่เราโชว์หรือ perform แล้วเรามีปัญหาทางเทคนิคเนี่ยบางทีแบบมันส่งผลต่อการ perform การร้องของเราด้วยแล้วเราก็ต้องพยายามแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าให้แบบให้เร็วที่สุดโดยที่ยังต้องมีสติอยู่อะไรเงี้ยจากวันที่เราตั้งต้นมาตั้งแต่เริ่มทำวง
ใช่ใช่ อือฮึ ใช่
Pixxie จนวันนี้นะ Pixxie ได้ขึ้นไปอยู่แบบวง top top ของของวงการ
<laughs>
T-pop แล้วครับ
หนูไม่ชินเลยค่ะคำนี้แต่ว่าก็ขอบคุณมากๆค่ะรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นแบบพิกซี่ยังเป็นกลุ่มคนเล็กๆในวงการบันเทิงมากๆเลยค่ะแบบยังมีอีกหลายหลายคนที่รู้สึกว่าเก่งเหมือนพี่ค่ะ
ใช่ครับ มันอยู่แถวหน้าแล้วอันนี้ผมพูดพูดเองนะครับน้องไม่ได้พูดนะครับแต่ว่าเราเรารู้สึกว่าแบบเอออยู่แถวหน้าแล้วอะไรเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วล่าสุดเอ่อไปเล่นหนังมาด้วยใช่ไหมครับ
หนังค่ะ
หนังชื่อว่าสมพรปาก
หนัง สมพรปากแล้วก็กำลังถ่ายของ Achilles Curse ค่ะ
อืมอืม
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับเป็นเป็นเรื่องสองเรื่องแรก
สอง
เลยไหมฮะหรือว่าเคยเล่นมาก่อนแล้ว
เคยเล่นมาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ แล้วก็อันนั้นเป็นแบบสมทบค่ะเป็นนักแสดงสมทบก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับการแสดงเท่าไหร่ที่ที่มาเล่นจริงๆน่าจะเรื่องล่าสุดค่ะชื่อ
อืม
Achilles Curse ค่ะ
อ่ะเป็นเป็นยังไงบ้างครับ
เป็น <laughs> หนูเป็นได้เป็นนางเอกครั้งแรกค่ะ แล้วก็รู้สึกว่ากดกดดันมากๆค่ะ เหมือนก็ได้เข้าใจการแสดงมากขึ้นค่ะ เพราะว่า
ครับ
หนูศูนย์เลยค่ะพี่เรื่องการแสดงอะไรเงี้ยค่ะ ก็มาเริ่มใหม่แบบ มาทำการบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันยากมาก
อืมแต่ก็แต่ก็เล่นกับเติร์ดแล้วก็กัปตันใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เขาช่วยอะไรบ้างไหม
เขาเก่งมากค่ะ
เขาเขาช่วยอะไรบ้างไหม
<laughs> พี่พี่พี่กัปตันเก่งมากเขาเหมือนแบบเขาเหมือนเป็นละครตัวละครตัวนั้นเลยอะแบบเขาสวมบทบาทได้
อืม
work มากๆแล้วก็พี่เตยเขาเล่นเก่งอยู่แล้วค่ะคนนี้
อืมเดี๋ยวรอติดตามนะครับผม
ใช่ฮะ
เอ่อน้องๆในวง Pixxie เนี่ยเราได้คุยกันถึงแบบ step ต่อไปของ Pixxie ไหมว่าเราจะไปจุดไหนหรือว่าเราอยากจะพัฒนาตรงไหนเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะ develop ตัว character หรือวงของ Pixxie ไปในจุดไหนอะไรครับ
เรื่อง character น่าจะ keep อย่างนี้ไว้ค่ะเอาจริงๆ character มันเป็นจุดขายของพวกเราทั้งสามคนเลยค่ะ พวกเราค่อนข้างแตกต่างแล้วก็แต่พอมารวมกันแล้วค่อนข้างที่จะไปในทิศทางเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้าในอนาคตตอนนี้ที่กำลังอยากจะทำก็คือแนวเพลงใหม่ๆ เพื่อให้แบบตีตลาดคนคนฟังคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เราอยากให้คนต่างประเทศได้ฟังเพลงเราเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามหาวิธีทางอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าอนาคตแบบอนาคตจริงๆว่าพิกซี่ยังจะเป็นพิกซี่อยู่นานแค่ไหนอะไรเงี้ยหนูก็เคยคุยกันค่ะ ที่หนูทำตรงเนี้ยส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่าสองคนนี้อยากทำแล้วก็เหมือนกันค่ะ
อืม
ทุกคนอยู่เพราะว่าเรายังมีใจที่จะรักและทำในสิ่งที่เรารักเหมือนกันอะไรเงี้ยถ้ามีคนนึงไม่ไหวหรือว่าไม่โอเคแล้วก็อาจจะนั่งคุยกันแบบสักพัก คือที่ที่หนูพูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ค่ะพี่ มันมีเหตุการณ์ที่มันกระทบจิตใจแล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ดีพอที่จะอยู่ในในวงนี้ละอืมมันก็เลยทำให้หนูอะพูดไปว่าเฮ้ยแบบไม่ไหวแล้วอะไม่อยากทำแล้วอะแบบมันมันรับไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยพิกซี่ก็พูดมาว่าถ้าแกไม่ทำอะพวกฉันก็ไม่ทำนะเพราะว่าฉันทำอยู่เพราะว่าพวกเราถ้าไม่มีพิกซี่อะพวกเราก็คงไม่ได้เติบโตมาขนาดนี้เพราะว่าพวกเรามีกันและกันมาตลอดอะค่ะแบบเวลามีปัญหาอะไรหนูผ่านมาได้เพราะว่าพิกซี่แล้วพิกซี่ก็ผ่านมาได้เพราะพวกเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมดีมากครับ
<laughs> ค่ะ
แล้วนอกจากทำ Pixxie อยู่เริ่มเข้าสู่วงการการแสดงแล้วมีความฝันอะไรอยากจะทำอีกไหมครับ
จริงๆความฝันหนูคือพิกซี่ไปได้ไกลกว่านี้ค่ะหนูยัง keep วงอยู่หนูยังอยากให้ทั้งสามคนไปยืนอยู่บนเวทีที่มีคนเยอะๆหรือว่าได้มีคนที่รู้จักเรามากขึ้นและรักในตัวของพวกเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยากที่จะให้พิกซี่ไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ
อืม ก็เริ่มไปแล้วนะ
อยากให้กว่านี้อีกค่ะเราจะพัฒนาในจุดที่เราแบบด้อยมันก็มีอีกหลายสิ่งที่พวกหนูต้องพัฒนาเยอะเลยค่ะพี่
ครับผมมันก็ค่อยๆ develop ไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาที่เหมือนกับเราเจอเรื่องแย่ๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีการแบบ heal ตัวเองยังไงครับนอกนอกจากนอกจากการที่คุยกับเพื่อนๆในวงแล้วอะไรเงี้ย
หนูพูดจริงๆว่าหนูจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ได้ถ้าถ้ามีเรื่องไหนมาทำให้หนูแบบเศร้าอะไรเงี้ยค่ะถ้าตอบโลกสวยเลยนะแบบตอบในทีวีอะเราก็จะบอกว่าเฮ้ยเราก็แค่อยู่กับตัวเองหาสิ่งที่มีความสุขแต่จริงๆแล้วอะมันยากมากนะกับสิ่งสิ่งนั้นอะอะไรเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าปัจจุบันเนี้ยหนูดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังดีไม่พอที่จะจัดการความรู้สึกให้มันหายไปเลยแบบไม่ส่งผลอะไรกับเราเลยมันยังยังทำไม่ได้ค่ะ
อืม ก็ต้องใช้เวลาอย่างเดียวนะครับ
ถ้าตอบง่ายๆก็ทำสิ่งที่ทำแล้วมีความสุขก็เล่นกีตาร์กินข้าวโทรหาแม่อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูเป็นคนไม่ออกไปไหนค่ะแบบชอบอยู่ห้อง
อืม อายุ ยี่สิบสี่ ปีของน้องมาเบลเนี่ยน้องมาเบลมีแบบมุมมองเรื่องความรักไงบ้าง
ตอนนี้เหรอหนูแค่ต้องการความสบายใจแล้วค่ะพี่พอมีหน้าที่การงานแล้วการที่ต้องทำงานทุกวันเราไม่มีเวลาไปคิดเหมือนสมัยเด็กเขาเรียกว่าอะไรแบบไม่มีความคิดเหมือนความรักวัยเด็กแล้วอะค่ะพอโตขึ้นมาก็อยากได้ความสบายใจอยู่ด้วยกันแบบคอย
อืม
support กันแล้วก็ถ้ามีก็อยากทำให้มันดีขึ้นไม่ได้มีแล้วมันแย่ลง
แต่หายากมากนะครับ
ยากมากเลยค่ะก็เลยยังไม่มีค่ะพี่
แล้วมีมีมีสเปคอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
สเปคตอนนี้เหรอคะหนูชอบคนเอาใจใส่มากค่ะซื่อสัตย์ค่ะอุ้ยมันก็คงเป็นพื้นฐานของผู้ชายที่นิสัยดีไหมคะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
<laughs> ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
หลังจากที่ตอนที่เราช่วงถ่าย เอ็ม วี กันเนาะก็เป็นช่วงที่ประกาศพอดีว่า Pixxie จะมีคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ
วันที่เท่าไหร่นะครับ ยังไม่บอก
<laughs> เห็นไหมหนูว่าก็เลยไม่รู้อะไรเลยอ่ะพี่
เริ่มเริ่มซ้อมกันยังครับ
ยังค่ะน่าจะใกล้ซ้อมใกล้ๆค่ะประมาณ
อืม
เดือน พี่ดูดิหนูพูดอะไรไม่ได้เลยเห็นไหมล่ะ <laughs> ใกล้ๆนี้แหละค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เริ่มซ้อมค่ะ
ใกล้ๆนี้ ครับผมก็ทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามข้อมูลแล้วกันนะครับในทุกช่องทางของ
ใช่ค่ะ
LIT Entertainment นะครับผม
ครับผมฝากด้วยค่ะ
อ่ะขอสักห้าเพลงที่อยู่ใน playlist ตอนนี้ที่ชอบฟัง
โอเคค่ะ เพลงแรกเป็น Nothing ค่ะของ Bruno Major ค่ะ เพลงที่สองเป็นเพลงเสียงสองนะคะของ Mabel แล้วก็พี่เจค่ะ แล้วก็เพลงที่สามเป็นติดฝนค่ะชอบเพลงนี้มาก เพลงที่สี่เป็นเพลงประจำวันค่ะที่ฟังทุกวัน แล้วก็เพลงที่ห้าของ Only Monday อะค่ะชื่อเพลงว่าจดจำค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องมาเบลมากๆนะครับ
<laughs> ขอบคุณมากๆค่ะ
ฝากทุกคน ฝากทุกคนติดตามน้องมาเบลนะครับอ่าสามารถติดตามน้องมาเบลได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ สามารถติดตามหนูผ่าน ไอ จี ค่ะ ตอนนี้เป็นมาเบลนะคะ แล้วก็ TikTok มาเบลเหมือนกันค่ะ
ครับผมซึ่งก็อย่าลืมติดตามแล้วก็ไปกด subscribe นะครับช่องของ LIT Entertainment แล้วก็ของ Pixxie นะครับผมรวมถึงของ
ค่ะ
QOW Entertainment ด้วยนะครับผม
ขายให้ทุกอย่างเลยอะขอบคุณมากค่ะพี่เจ
ฝากกด subscribe นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับผมทุกช่องทางนะครับและวันนี้เนี่ยนอกจาก ที่เราจะ <laughs> นอกจากที่เราจะมานั่งคุยกับน้องมาเบลนะครับเดี๋ยวเราจะมีเพลงมาฝากทุกคนด้วยนะครับผมนั่นก็คือเพลงเสียงสองนะครับผมและ
ติดฝนค่ะ
ครับผมทุกคนสามารถกดลิงก์ข้างบนนี้ได้ไปฟังกันได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทำตัวน่ารัก มันก็เป็นกับเธอแค่คนเดียว
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม